และคุณน้ำเงินเต็มหน้าเลย โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมกราบเพราะว่าผม newzkung นะครับผมสวัสดีและคุณวันนี้อยู่เกมที่ผมเล่นผ่านใน Steam Next Fest แล้วเจอและคุณก็เลยโหลดมาดูแค่นั้นเองเนาะโอเคแค่นั้นเลยไม่รู้เกี่ยวกันแน่กับเนื้อหาด้วยซ้ำเกมนี้มีชื่อว่า Corponation prologue ของเกมนะโอเคลุกได้ด้วยนะและคุณลุกได้ด้วยนะโอเคน่ารักน้อง happy ด้วยนะโอเคและคุณช่วยผมโหลดมาแล้วก็ผมก็เล่นเลยอัดเลยแค่นั้นแหละครับผมมาลองดีกว่าว่าเกมมีอะไรบ้างนะโอเคอะไรวะเนี่ย What the fuck สไตล์ art ดูแบบ น่าสนใจดีโทนน้ำเงินด้วยน้ำเงินขาว ฮ่า ringo นี่คือแหละ โอ้สวัสดีและคุณ สวัสดีนะเทมนี่คือชื่อนะชื่อแบบว่าไม่มีข้อมูลนะใช่ไหม สวัสดีสวัสดีนะขอบคุณนะที่มาเติมเต็มในช่วงที่ขาดคนอยู่ด้วยอ่ะ หืม เพราะเธอไม่เคยทำงานที่ฝ่ายจีโนมมาก่อนเนาะเดี๋ยวบอกให้ สั้นๆแล้วกันนะเธอ What the hell Alpha เนี่ย จีโนมวะเธอต้องการแบ่งตัวอย่างนะของ แต่ละ character สักอย่างหนึ่งนะโอเค เพื่อใส่ไปในท่อถูกต้องกว่าไปด้วย <laughs> คือแล้วเนี่ย ไกด์ของพนักงาน อ่านตรงนี้ได้นะแกถ้าอยากรู้อ่ะได้ครับ What the fuck Alpha Beta Delta Theta Alpha คือ Complex เนาะอันนี้ Dense โปรตีนอันนี้ Low Risk ต้องจำมันเนี่ย มันแค่นี้เนาะมีข้อมูลในเกมคร่าวๆกับเอ shape เฉยๆตอนนี้อ๋อดูจากนี้ได้จำนวนไอช่องเนาะ5คือ Alpha Beta คือ4 Delta 3 Theta 2อ๋อโอเค น่าใช่ของผม <laughs> แล้วสาวแกสามารถดูไกด์ใหม่ได้ระหว่างกลางของคุณนะกดที่ terminal ครับผม อันนี้มีสแกนนิ้วมือเนาะ เอาล่ะสแกนนิ้วมือซะเริ่มดูเลยครับผมกดค้างจนกระทั่งสแกนเสร็จเนาะโอเค ถูกต้อง confirm โค้ด B1903 ต่อยเลย นี่อันนี้คือนะอัลฟาเนาะ เป็นทำงานเราเนาะผมว่า เป็นหน้างานก่อนเนาะโอเค9 โมงเช้า terminal โอเค ไปสวยนี่นะนี่ขี้ของคนของ ringo เลยครับผม อ๋อคือตัวนี้มันคล้ายๆนั่นไปคล้าย และคุณบอท <laughs> น่าใช่นะ พูดการส่งเมลมาหานายนะ อันนี้คือหน้านะเนาะหน้าไอ้ terminal นะโอเคให้เราเลือกเมนูไง inbox ก่อนเนาะโอเคมีเมลแรกอินรับสู่แผนกจีโนมนะ จากหัวหน้าส่งมา ก็ขอให้โชคดีกว่าไปเลยคร่าวๆพอ เมื่อกี้โหลดได้ด้วยนะโอเคโหลดเก็บไว้เหรอดาวน์โหลดไม่ได้นะโอเคกับอ๋อเก็บข้อมูลเนี่ยไว้ในอาร์ไคฟ์ไหม อ๋อโอเคเนี่ยแบ่งได้ เพื่อลบไป <laughs> ก็ไปนะโอเคเก็บแบ่งแบบเมลทั่วไปได้ พร้อมก็ทำต่อนะตามกะเธอเลย ได้ครับ ringo คือชื่อ AI ที่ช่วยเราเป็นแรคคูนนะโอเครู้ส่วนนะโอดี้โอได B1903 เรียกเรานะโอเคแลบชั่วคราวของ technician นะโอเค ก็อันนี้เป็นแบ่ง <laughs> ไอ้นั่นแหละแบ่งที่เราได้มาตามช่องที่ถูกต้องก็ไปนะโอเค เวลาเนี่ยผ่านไปด้วยอ๋อ ไอเดี๋ยวนึงผมผิดที่ เหมือนใส่ที่นึงจะโอเคกี่วะ โอเคได้มาอันหนึ่งจะเพิ่ม15 นาทีนะโอเค เราวิเคราะห์จาก terminal เนี่ยข้างล่างดูได้มาประมาณเนี่ย สองด้านแหละ เอาท่านเร็วปะ มันดูผลหรือเปล่านะโอเคแต่นั่นแหละเพราะใส่แบบทันทีที่ใส่ไปปะ แค่ดูเวลาด้วยกับไอ้ที่เราใส่ไปแต่ไม่รู้กันนะโอเค เอาคราวพอไปคิดมากนะโอเคเรื่องนี้ ตอนนี้ระบบแค่เดียวนะแค่ดึงของแบ่ง นะโอเคให้ถูกต้องก็ไป หมดเวลาแล้วเนี่ย โอเคหมดเวลาโอเคแค่หมดเวลา ก็ต้องรีบแล้ว เรียบร้อยเมื่อกี้มีเรื่องเวลาแหละโอเคใช่ไม่ได้เกี่ยวกับเราใส่หนึ่งช่องแล้วเวลาผ่านไปไม่ใช่นะมีแต้มแบ่งเป็นแต้มเห็นนะโอเค22อันก็ได้22แต้มแล้วก็แอปพูถูกต้องเนาะถูกช่องนะโอเคก็คือถูกหมดก็ได้คูณไป 6-7 เท่าก็ไปนะโอเคอื่นไม่มีตอนนี้ไอ้แบบสมกันแบบทิ้งแบบสไปร์ตอนนี้ไม่มีมีแค่ระบบแรกก่อนนะโอเคแบบง่ายๆก่อนก็ว่าไปเลย3ดาว เป็นเกมแนวคัดแยกของตรงนี้นะโอ้จดหมายนี่คืออะไรตรงลิฟต์ที่เราเข้างานมีจดหมาย ออกงาน สักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ด้วย ฮะ ก็เกมก็ดูง่ายๆดีนะผมว่าแต่ผมชอบ art และคุณอยู่นะโอเคก็เลยโอเคอยู่โอดี้ ได้เวลาสร้างปัญหาแล้วนะแก แนะนำต่อไปรออยู่ฮะ เอาไปซ่อนเหรอสร้างปัญหานี่คืออะไรให้เราก่อเรื่องที่ทำงานเหรอจะว่าไป <laughs> What the โอเคเรากดดูข้อมูลเมนูได้หลับได้เก็บของก็คือ มีใส่ออก รีไซเคิลบางอย่างได้แล้วก็อันนี้คืออะไร อ๋อแปะผนังเหรอ เป้าหมายคือฝันกับ deadline มันจะใช้ได้แต่ว่า add ไม่ได้นะมันมีแบบจุดผนังให้เราเปลี่ยนสีไม่ก็เนี่ยแต่งของแต่งห้อง ช้อปปิ้งที่ห้องเราได้ก็ไปนะโอเคนี่ห้องพักเราไง ด้วย อันนี้ เป็นคอมพิวเตอร์เราเนอะโอเค guideline tech guideline ของบริษัทว่าไปนะโอเคให้เรารู้ว่าทำกันแน่กับบริษัทนี้ โซมานี่คืออะไรชื่อการ์ตูนให้จ่ายโอเคมีเงินเรามีแล้วก็ อ๋อจ่ายค่าเช่าวะเนาะปรับปรุงพื้นที่อาหารเนาะโอเคมีแชทเพื่อนมันเดี๋ยวจะว่าไปเพสเนาะโอเคมีหลักคนอื่นเนาะ B0290 เต็มที่นะเพื่อนบ๊ายบายนะครับขอบคุณนะที่ไว้ผมเต็มที่เช่นกันนะครับนาย อ่านแชทได้มี inbox เมื่อกี้เนาะเมลใช่ guideline เมื่อกี้ใช่ไหมสอนเล่นเฉยๆเนาะโอเค ข่าวสารในที่นี่ข่าว ringo เนาะโอเคสามสิ่งที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับ temp ข้อมูลเรื่อง temp เนาะปล่อยผ่านไป แล้วก็ Exclusive Synthesis are on the move เหรอข้อมูลเกมมันเยอะไปผมว่านะปล่อยผ่านไปกัน คร่าวๆพอรู้ว่าอ่านแล้วโอเค แคตตาล็อกกันนี้คืออันนี้ไงเฟอร์นิเจอร์แต่งห้องนอนผมว่าที่เรามีเนี่ยเป้าหมายคือฝันที่มี deadline กับอย่างอื่นโปสเตอร์แรกคุณนี่ไงน้องต้องใช้ 800G นะโอเค deluxe ringo นี่ซื้อไม่ได้มีน้องโปสเตอร์ทั่วไปเนี่ยได้ปะ200ไม่พอหรอไม่พอต้องเอา200เพื่อซื้อ ringo raccoon ไม่ก็800เพื่อซื้อ deluxe นะโอเค แบบ happy จ๋าๆก็ไปนะโอเคหัวใจขึ้นมาด้วย5มีตัวอื่นด้วยนะโอเคสัตว์อื่นนกฮูกหมูแกะก็ว่าไปหมา แมวหอยทากอะไรอย่างนี้ด้วยของแต่งในห้องก็มี เรียกคุณมีปะและคุณเนี่ย ตุ๊กตา ringo ก็มีน่ารักเอาโอเค600จำของพวกนี้ไว้นะโอเคกับเนี่ยโลโก้ตัว R มากมาย ringo เต็มเลยนะโอเคคอมพิวเตอร์ก็มีคริสตัลเหรอทำอย่างได้นะโอเค คิดว่างั้นนะผมกับเนี่ยบอยเปิ้ลและคุณก็มีด้วย ไม่ <laughs> มีตังค์หมดเลยอ่ะมันแพงหมดผมแพงหมดเลยและคุณเนี่ยเขารู้ว่าเราชอบนะโอเคเยี่ยมมาก กับ survey ประจำวันนะ งานเป็นไงบ้างเหรอเนี่ยงานเป็นไงบ้าง <laughs> ให้คะแนนงานเนาะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ไปรักงานนี้โอเคได้อยู่งานที่ทำให้ฉันรู้สึกมีค่าสังคมก็ไปก็ได้มั้งงานเหมาะสำหรับฉันเลยก็ใช่แหละการที่จะมีชีวิตยาวๆที่นี่ด้วยจ้ะเอาเลยได้เครดิตฟรีด้วยนะโอเคขอบคุณต่อไฟการตลาดนะได้เครดิตฟรีด้วยอ๋อฮะกับ State Approved Gaming อ๋อเล่นเกมได้ <laughs> มีเกมไพ่นะโอเค Solitaire กับ Ringo Fighter ต่อยกับ raccoon เหรอ join the fight ได้มีเนี่ยเครดิตข้างขวาบนไหมซื้อ5 10เครดิตกว่าไปสักอย่างหนึ่งคริสตัลเพชรกว่าไป portrait ใหม่ปลดล็อก <laughs> ให้เอาอัพรูปแบบ join fight เพื่ออัพรูปได้นะโอเค login ประจำวันได้5คริสตัลคือครับเนี่ยเป็นเกมในเกมนะผมว่าซื้อ XP ได้อัปเกรด มีภารกิจได้ทำเนี่ยใช้คริสตัลโจมตีรับ damage ทำ quest ได้ หาเป้าหมายก็ไป เลเวล1อ่ะตา4ครั้งด้วยศัตรู ฮะ ทำไหนจะไปให้เราต่อย อ๋อโอเค อ๋อ get แล้วก็สู้ไปเรื่อยจนกระทั่งแบบว่า กัดไว้ดีๆก็ไปนะ มีฮิวด้วยก็ไปนะโอเค เนี่ยบล็อกได้ ตายซะโอเคได้แล้วรอบแรกนะโอเค hit the road ก็มันเกมดูง่ายๆกันนะตอนเนี้ยไม่รู้มีผลอะไรบ้างเนี่ยแต่ได้เพชรเนี่ย อ๋อแต่เลือดโอเค คนนี้น่าแพ้ผมมาเนาะเว้นแต่เราฮิวอะ แพ้แล้วเนอะโอเค ล้มเหลว7ครั้งยืนขึ้น8ครั้งก็ว่าไปแล้วก็เสร็จแล้วก็ได้ quest ที่เมื่อกี้ทำได้ก็ได้เพชรเพิ่มเนอะโอเคกลับบ้านดีกว่าเริ่มใหม่ได้แต่ว่า เพื่ออะไรจะว่าไปนะเพื่อพวกนี้เนาะมี hip dog เพชรหมาฮิปฮิปเนาะโอเค25เพชรกับไอพีบูที่4โมงคือเล่นต่อได้ก็ว่าไปแล้วก็มีชุด biker มีเพชรในเกม <laughs> จริงจังว่ะเป็นเกมในเกมจริงๆนะโอเคมีสัตว์เลี้ยงมากมายและคุณแม่และคุณไม่มีเหรอ มีแต่แมวนะโอเคเมียวสเตอร์ มีและคุณเหรอวะอะไรวะอ๋อเนี่ย hip dog คนนี้อ๋อตัวนี้ มีด่านให้เลือก Airfield เปลี่ยนมุมมองมุมกล้องดูได้ city เกม fighter จริงนะโอเค fountain island เกาะ portrait มากมาย และคุณงานและคุณ Ringo heart น่ารัก มีตังค์กับแพงก็ได้ แต่คุณทุกอย่างที่ตอนนี้มีคือโคตรแพงหมดเลยนะโอเค ทุกอย่างเลยด้วย อ่าฮะ win quote อ๋อมีข้อความ เอาข้อความตอนชนะเมื่อกี้เนาะที่ว่าขึ้นตอนท้ายเมื่อกี้ ให้เราซื้อได้ด้วย จริงจังกว่าเกมเนี้ย ผมว่าผมจะซื้อตัวหมานะโอเคลดราคาดี เพชรนี่ไง หมานี่แค่นั้นเองนะโอเคเป็นแค่เกมในเกมเฉยนะโอเคไม่มีอะไรพิเศษนะครับผมกับ setting ตั้งค่าธีมอ๋อ background นะผมว่าสี background กับเปิดไอแอปอะไรบ้างเนาะปิดเปิดได้ด้วยเผื่อมันรกว่าไป ไอคอน อ๋อเปลี่ยนสีได้เป็นสีเงินนี่กับพื้นหลังก็ไป อ๋อ ก็คร่าวๆนะผม น้องก็ได้มาพักผ่อนเต็มที่นะผม ข้ามโอเค เป็นวันกับเดือนเนาะใช่ไหม2 เดือน 3เนาะโอเค ก็พักผ่อนแล้วก็ ผมไม่รู้วิธีใส่เนี่ยดีๆมันเหมือนใส่ได้นะนี่อ๋อลักได้โอเค มันต้องกดอ๋อกดคลิกแล้วกดตรงตำแหน่งไงก็ลากได้เลยโอเคโอเคโอเค นั่นแหละเฟอร์นิเจอร์ <laughs> มีไปทินเนาะกับเมื่อกี้นี้เนาะโอเคของฟรีที่ได้มา อ่ะทำงานต่อลุยงานต่อ เหมือนเราอยู่บริษัทที่มีที่พักในบริษัทเนาะโอเคด้วยขึ้นลิฟต์ไปก็เจอแล้วห้องทำงานเราก็ไปงั้นเลยเนาะโอเค อ่ะมีฝ่ายบริการส่งเมลเรื่องจ่ายบิลเนาะโอเคด้วยถึงพนักงานบิลอาหารคุณเกือบจะหมดอายุแล้วได้โปรดจ่ายค่าเครดิตซะก่อนจบพรุ่งนี้กันนะมันจะโดนให้ออกนะแกจาก account พวกเราด้วย <laughs> ต้องมีตังค์เหลือ45อย่างต่ำเนาะโอเคด้วยอย่าเผลอไปซื้อให้คุณ <laughs> จนหมดตังค์ก็ไปนะโอเค แล้วก็ให้อ่านนี้ด้วยนะเป้าหมายใหม่นะโอเค directive ใหม่ถึงพนักงานนะเพราะอยากให้ทุกคนทำการ splice ทุกเดลต้าตัวอย่างเดลต้านะแกเดี๋ยวให้ ringo ช่วยแนะนำเรื่อง splice นะครับผมน้องคำถามใหม่นะโอเค หยุดแตะจะได้เดี๋ยวให้10เครดิตนะไงนะ น้องคำถามใหม่นี่ไงถามได้อ๋อโอเคต้องการให้ช่วยไหมโอเคช่วยเรื่อง splicing นะโอเค อ๋อระบบใหม่นะ splicer เครื่อง อันนี้ เป็นไดอะแกรมก็คล้ายตัวอย่างนะแกของการ splice ลากเข้าไปในเครื่อง splicer กดค้างจนกระทั่งแสงน้ำเงินถึงสุดอ๋อครับจะมี สุดหลอดก็ปล่อยเนาะเมื่อสุดเต็มหลอดแล้วจะปล่อยตัวอย่างออกมา สายถูกต้องถูกช่องกว่าไปเหรอไม่เข้าใจเท่าไหร่ผมต้องลองดูของจริงนะผมว่า อ่ะสแกนนิ้วมือก่อนนะโอเค ระบบใหม่ splice อ๋อฮะตัวอย่าง เดลต้าเนี่ยเดลต้าโอเค อ๋อแล้วกดค้างโอเค อ่าฮะ ได้แล้วปะ โอเคทุกอันนะผมว่าให้มันขึ้นไอ้นี่ไง ขึ้นไอ้พวกนี้โอเค ถูกเนาะผมว่าถูกแหละ ทุกวันวันนี้โอเคอ๋อเนี่ยอ๋อมันจะมีแสงขึ้นมาโอเค อ๋อแสงขึ้นมา get แล้ว get แล้ว โอ้ my god เดลต้าหมดเลยวะ อันอื่นบ้างเดี๋ยวไม่มีตังค์ทำงานเนาะโอเคเดี๋ยวพี่เดลต้าทำอันต่อเนื่องกันเลยมันจะให้เราทำเต็มที่เพื่อให้เราลำบากเล่นกว่าไปนะโอเค อึ๊บ หมดเวลาวันนี้แล้วได้ตังค์น้อยพวกไอ้สไปร์แหละสไปร์ได้คูณ15นะโอเคแต่มันได้นี่แหละได้ใช้เวลาเยอะกว่าเยอะเลยนะโอเคด้วย วันนี้ดาวเดียวด้วยผมอยากแก้ตัว ผมเพิ่งศึกษาวิธีเล่นเองเมื่อกี้ แย่ตังค์น้อยๆเลยผมซื้อได้คุณไม่ได้600ตัวแล้วคุณเนาะกับ200เนี่ย200ตัว ทุกอย่างหนึ่งอะแต่คุณทั่วไปเนาะ มีข่าวใหม่เนาะโอเค พวกนี้แหละไม่ค่อยมีอะไรผมนะพวกนี้ก็แค่อ่านเนื้อหาเขาพิมพ์มาให้เราได้รู้ข่าวที่นี่เผื่อมีอัปเดตอะไรที่เกี่ยวข้องกับเกมบ้างนิดหน่อยกับ survey ใหม่เนาะโอเค คุณไม่ค่อยผลิตงานหรือเปล่าเนี่ยลงมาหน่อยก็ได้อะเราไม่มั่นใจขนาดนั้นนะโอเคว่าต้องเต็มที่5หลอดกว่าไปอันที่2การผลิตสิ่งต่างๆเป็นสิ่งที่ฉันเป็นอยู่แล้วนะแก ฮะลงมากันได้อันที่3มีขี้เกียจบ้างเหมือนกันนะตอนทำงานอ่ะ หน่อยไหม <laughs> ข้อเหลืองบ้างเนาะโอเคกับฉัน happy ที่ฉันไม่สายผลิตกลางกันนะโอเคข้อนี้ตามนี้นะผมผลิตฟรีนะโอเคผมว่าหลักแล้วก็ถามเรื่องการแต่งห้องพักของเรานะโอเคเป็น pod นะโอเคแบบเล็กๆก็ไปด้วย ฉันต้องแต่งแผนด้วยโปสเตอร์หรือว่าภาพต่างๆด้วยเห็นด้วยมากก็ได้อะไม่ต้องเห็นเต็มที่นะโอเคแล้วก็มีตู้ของฉันเต็มไปด้วยของหลากหลายมากมายด้วยตอนนี้ไม่ค่อยวันนี้ตังค์น้อย2ก่อนนะโอเคข้อ3ฉันชอบแบบให้ทุกอย่างมันดูเหมือนผู้เชี่ยวชาญไงสะอาดไว้ก่อนนะมีสไตล์ก็ไปกลางๆก็ได้อะข้อนี้ข้อ4เป็นคนไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะ ก็เลยมีของ item และคุณเต็มเลยใช่อันนี้ตามนี้นะโอเค survey เป็นแบบเน้นคร่าวๆพอเดี๋ยวต้องจ่ายค่า pod rental ค่าเช่าที่นอนโอเคภายในวันที่5เดือน3แล้วก็เดือนหน้าค่อยจ่ายค่า maintain ไม่ต้องรีบก็ได้ตรงนี้ต้องให้โชว์มีตังค่า pod เนาะโอเค rental ด้วย เรียบร้อยแล้วก็อันนี้กำแพง decorate และคุณเนาะโอเคปึ๊บ และอันใหม่และ ringo และคุณโปสเตอร์เนาะโอเค เราแทนที่ใหม่เลยนะ โอเครีมูฟได้เนาะเอาไอ อันนี้ออก แล้วก็ add อันนี้ใหม่เข้าไปตรงนี้เอาเดี๋ยวนะและคุณผมนะและคุณผมต้องการและคุณแก ได้แล้วเนี่ยและคุณ love ๆนะแกสวยงามนั่นแหละคุ้มค่านะที่ซื้อมา รูปนี้ดีนะโอเคผ่อนคลายได้นะผม วันต่อมาผลงานเราจะมีขึ้นมาด้วยตรงนี้เนี่ยทางซ้ายล่างว่าทำได้ดีหรือเปล่านะโอเคด้วย ให้รู้คะแนนเผื่อเราเล่นซ้ำได้ผมเนาะก็คือเป็นเกมแนวแยกของแหละพัดแยกกับเร็วๆ speed ไอ การจัดตำแหน่งโลกแต่ว่าเป็นมีระบบบริษัทเข้ามาด้วยเป็นแบบ background ตัวเนื้อหาเกมเนาะโอเค inbox เยอะวะรอบนี้Instruction Insight ใส่ตัวอย่างอัลฟาไป หรือลงมาชั้นล่างเพื่อหยิบมันนะฮะ โอเคไม่รู้ใครส่งมาด้วยข้อนี้ แล้วก็ gaming ต้องเตือนจากฝ่าย engagement โอเคแจ้งมาทราบว่าสังเกตคุณไม่ login เข้าเกมเมื่อวานนี้เลยคุณพลาดโอกาสที่จะ level up แล้วก็ปรับปรุงประสบการณ์คุณใหม่ในการต่อสู้กับเพื่อนร่วมงานของคุณนะ เพราะว่าคุณจะเข้าร่วมการต่อสู้อย่างนี้ด้วยนะแกจากเพื่อนร่วมเกมเมอร์ <laughs> ในบริษัทนะผมว่าสร้างเกมมาให้เราเล่น <laughs> ด้วย ตัวอย่างใหม่ number ระบบใหม่เนาะ number sample เนี่ยโอเคระบบใหม่ตัวเลข oh my god อ๋อ จำไม่ได้ว่าเลขไหนกันแน่นะโอเค10001คืออัลฟาเบต้าคือ00110มันเลขตัดคอมพิวเตอร์เลยวะจำยากแน่ๆผมว่านะ <laughs> มันไม่ใช่แบบเรียงตามดับไง ไม่เลย ตายแล้วเดลต้าคือเลข1ที่2แล้วก็เซลต้ามี3เลขแต่ไม่ใช่เลข1ที่2อัลฟาคืออย่างนี้โอเคที่เหลือเบต้า <laughs> โอ้ my god ผมว่าตายตายแน่ๆมันไม่ง่ายนะโอเค แล้วก็เดลต้า spike เหมือนเดิมเดลต้า spike เหรอถ้า spike เดลต้าเนี่ยนะแปลว่าเราต้อง อันนี้ใช่ปะเดลต้าเหมือนกันอะ โอ้ผมว่าตายแน่ๆเนี่ย เงินจะเหลือนิดเดียว ไม่ง่ายจัดไปลองดูอันนี้อัลฟาเนาะ โอเคอัลฟาโอ้ my god สองแบบด้วยอ้าวผิดเหรอ อันนี้เบต้าปะเชื่อละจำไม่ได้ อัลฟา เดลต้าใช่เดลต้า my god โอ้เยอะแล้วผมต้องเล่งกันเนาะโอเคอ๋อนี่เมื่อกี้3ใช่เมื่อกี้3 5โอเค มันสับสนแล้วเมื่อกี้ผิดพลาดไปชั่วคราวขออภัยครับผมโทษทีครับ อันนี้เดลต้านะใช่ไหม โอเคโอเคคิดว่าใช่แหละ มันโอเค ต้องจำไม่ได้ โอ้ my god เดลต้าเยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว ไหนวะอันนี้อะไรวะ อันนี้อะไรวะเซต้าเหรอ ใช่แล้วมั้ง-2เมื่อกี้ผิดพลาด error หนึ่งรอบไปนะโอเค spike discard อ๋อทิ้งหมายถึงว่านั่นปะหมายถึงว่าถ้าเราไป spike อันที่ไม่ใช่ก็ควรจะทิ้งได้อ๋อโอเค สูก็คือพลาดทีเดียวแหละไว้อยู่ผมว่านะ ไม่ถึงกับแย่เท่าไหร่แต่ยิ่งนานยิ่งเยอะผมยิ่งงงอ่ะมีตัวเลขมีลักษณะโลโก้เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวปริมาณเลขมันจะแบบตายแน่ผมว่าตายแน่ ชัวร์ๆก่อนนี้ในอนาคตโอเค คอมพิวเตอร์มี daily ใหม่ เกมไงบ้างประสบการณ์เกม อยากจะสู้กับคนอื่นไหม อยาก level up diamond ไหมอยากจะทำ quest ให้เสร็จรางวัลไหมอยากทำงานหนักเต็มที่เพื่อเล่นเกมก็จริง <laughs> คุณรู้สึกว่าเกมอันนี้มันเป็นแค่ฟิลเลอร์นะ ซึ่งขี้เกียจเล่นอะแต่ว่าก็ได้ <laughs> โอเค อ๋อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> ต่อยรัวๆเลยได้ปะ เอามันเมื่อกี้เลือดครึ่งนึงมาเจ้าไปไม่รู้กันนะโอเคแต่ได้ละมีหมาด้วยอยู่ให้ใจเราข้างๆนะโอเคด้วย อ่ะ level up ด้วยโอเคเวล2แล้ว Special skill ใหม่เหรอ ใช้ 5 เพชรเพื่อที่จะใช้ ability ได้ 1 ครั้ง character แต่ character จะมีท่าเหมือนกันด้วยเนาะโอเค Second Wind คือ 2 วินาทีที่จะบล็อก โอ้ดีๆ โอเค ท่าใหม่เนาะอัปเกรดน่าจะปรับให้เราเพิ่มเนี่ยอ๋อ level up จะได้ไง buff stat เราได้เนาะโอเคด้วย <laughs> ข้าวพอนะผม ไป พักผ่อนเก็บตังค์ก่อนนะโอเค วันนี้2ดาวนี่ไง อ่ะอ๋ออุ้ย กดได้วะ <laughs> สแกนหาปัญหา <laughs> บทไม่มา ไม่เจอปัญหานี่นะ อ๋อ ยึดเครดิต5อันเสียเวลาเปล่า อ๋อที่เราเคยลูบหัวและคุณนี่คือโดนยึดไปเหรอ โอเค ไม่ควรแตะต้องเนอะโอเค ringo ringo โดตังเราไปรัวเมื่อกี้เลย เพิ่งรู้ น้อง ลูบไม่ได้นะลูบบ่อยๆโดนยึดตังค์เนอะโอเค inbox ใหม่ เนี่ยจะมีจ่ายบิลพอร์ต rental นะ300นะโอเคเร็วนี้แล้วพนักงานมาสายเอ้าสายนี่คืออะไร ไม่ควรจะไปแตะต้องปุ่มเรื่องเมื่อกี้เมื่อเช้านี้นะ ถ้าเกิดขึ้นอีกแล้วก็โดนโทษนะแกรู้ไหมโดนไปแล้วแก โดนด่าด้วย ถึงพนักงานฝ่ายสื่อสารเนาะโอเครายงานแจ้งว่ามีคนส่งข้อความไม่รู้จักมาเนาะเมื่อวานเนี่ยแต่ไม่ report เป็นจริงจังมาพวกเราขอ <laughs> ยึด25เครดิตคุณคืนเพราะคุณไม่ระวัง report เลย <laughs> report รังแกอย่างนี้ไม่ได้ไม่ยอมรับเนาะโอเคเมลนั้นหายไปแล้วเนาะโอเคเมลที่ไม่ทราบผู้ส่งอ่ะหายไปแล้วเนาะโอเคด้วย report แล้วแดงเลยเนาะโอเค เกมมันแบบมีความกาวในเกมเนาะโอเค เราไม่ทนนะผมว่ามันเกินไปแล้วหลังๆเนี่ย oh my god โอเคเอาฟ้านะ ผมลืมจำเมื่อกี้ว่ะลืมจำว่ามีอะไรบ้างแย่แล้ว โอเคง่ายอยู่ตอนนี้ง่ายอยู่โอเคโอเคโอเคง่ายอยู่อัลฟารัว อัลฟารัวเลยอัลฟานี่ใช่ถูกปะจบไป อันนี้เบต้านะเบต้าใช่เบต้า อัลฟาโอเคดีแล้วอัลฟาเรื่อยๆ เบต้าเรื่อยๆดีดีดี อันนี้อะไรวะ เซต้าสตาร์ โอเคไม่มีเดลต้าเลยดีมากวันนี้ <laughs> มันเขากลัวเราไม่มีตังค์มานะก็เลยให้แต่พวกเนี้ย โอเค โอเควันนี้รอด ไม่มี spike นะโอเค อันนี้ไงติดหนี้อื่นโอ้ my อย่ายึดตังค์เราไปดิวะ report <laughs> ไม่แตะ จะมีตังค์300ถึงพรุ่งนี้นะโอเค เราซื้อแรคคูนแปะโปสเตอร์ไม่มีตังค์เท่าไหร่ ตอนนี้เรา up rank รัวๆนะโอเคด้วยการต่อยแรงๆไปก่อนเดี๋ยวนี้เนาะไม่บล็อกเลย <laughs> ช่างมันเรื่องบล็อกบล็อกมันได้แค่หนึ่งไอ้เนี่ยหนึ่งไอ้กันได้เมียหนึ่งอ่ะซึ่งวันนี้ผมรู้สึกว่า เรา ยังก็ได้ตอนเนี้ยก่อนนะโอเคผมตั้งเดี๋ยวไปฮิวดีกว่านะโอเคเนี่ยฮิวเพื่อที่จะได้ไอ้ quest อันนี้นะโอเค quest ตัว ฮิวดีกว่า แล้วก็สู้ต่อเรื่อยๆแล้วก็จะทั้งแบบว่าเลือดพอดีฮิวอ่ะก็ไปเขาหยุดน่าจะดีกว่า นะครับผม อ่ะเปิดสตาร์ทเรื่อยๆได้ปึ๊บเนี่ยตายแล้ว มันจะได้ damage ต่อยมันรีบฆ่า ดีจริงเนาะโอเคอ่ะกับหน้าแรกอัปเกรด attack ต่อเนาะโอเคอย่างเดียวเลยเวล5แล้วยี่โอเคมีเลือกสายเนาะกับสายก็คือ Steadfast กดบล็อกค้างได้ไม่เอาอะกับ parry สำเร็จจะได้10 damage อ๋อสะท้อนเหรอผมไม่ได้ parry เท่าไหร่ป่ะผมค้างบล็อกเหรอไม่ต้องการอะไรผมว่า parry ก็ได้ ไม่ดีทั้งคู่มานะผ่าน season หนึ่ง tier แรกเนาะโอเคได้portrait รูปภาพต้นไม้ใหม่เนาะผมให้เปลี่ยนได้ โอเคฮิวพอเนาะแล้วก็เนี่ยได้แล้วติดตั้งฟรี พอแล้วผมว่าแค่นี้พอแล้วคร่าวๆดูว่าพรุ่งนี้จะจบให้ถ่ายนะผมว่าตามที่เห็นในวันที่ตอนนี้เล่นอยู่ก็ถือว่ายาวนะผมว่าสำหรับ demo ตอนนี้นะโอเค อ่ะเลยต่อผมจะไม่แตะปุ่มลิฟต์ไปทำให้มีปัญหานะโอเค อุ้ยอ้าว อันนี้เจ๊งจริงแฮะ เวลาเหลือไม่มากเท่าไหร่แล้วแฮะ หืมพวกเขารู้ว่าพวกเราติดต่อกับนายอยู่นะฮะ คือ ก็จะจบกันอยู่ในให้เร็วกว่านี้ ไงนะ แต่ว่าเราให้ระบบได้นะฮะ นายสิทธิ์ในการทำงานต่อวันนี้สุดท้ายนะตามแผนการคือ demo ของมันนะ ทิ้งตัวอย่างอัลฟาเธอทำได้นะแกอัลฟาทิ้งนะโอเคอัลฟาทิ้ง ที่ต่อคืนนี้นะกันนะอ๋ออัลฟาทิ้งคือไอ้นั่นปะให้ทิ้งผมไม่กดไม่ทิ้งเมื่อกี้เนาะ เมื่อวานเนี้ย โอเคทิ้งมีส่วนได้ตังค์มันก็ได้บางอย่างที่พิเศษกว่าเดิมด้วย ได้ครับได้ครับตัวทิ้งไงนะตัวไป ตรงไหนนะไม่ชวนกันนะโอเค โอ้รอบนี้เยอะเลยอะไรวะเนี่ย พักงานมาใส่แล้วเนี่ยโดนปรับ10เครดิตวันนี้เพราะมาสายผมไม่เกี่ยวมันโดนห้ามดิฟเองกับจ่ายบิลนี่ไงอาหารนี่เหรอ อีกไวจังวะอาหาร <laughs> รีบกันเนี่ยกับเนี่ย Final Shift การสุดท้ายนะโอเคของฝ่ายจีโนมแล้วอ่าฮะ แล้วก็ Sample Pattern อีกเหรอ อีกเหรอ โอเคโอ้ my god โอเค จำลายได้อัลฟาคือลาย ทั่วไปเบต้าลายเหลี่ยม เดลต้าลาย steam เดลต้าต้องไปนะไปเอสไปเซอร์ด้วยตายกูตาย แล้วก็เซต้าลายแปลกๆอย่างนี้นะผมตายแน่เลยผมต้องตายผมตายอัลฟาโอเคอัลฟาจำไว้นะเลขด้วย โอ้ตาย ลาย steam โอเค เนาะถูกแล้วแหละ ทิ้งไหนตัวไปเอาเข้าขวาใครแล้วจะทิ้งขวานะมันจะขวาแหละผมว่าใช่ มาอัลฟาทิ้งนี่ไง อ้าว ทิ้ง ทิ้ง ใช่ไหมผมว่าใช่แหละ ถ้ามันโอเควันนี้วันสุดท้ายแล้วอย่าไปแคร์ไปแคร์ อย่าไปแคร์อันนี้อะไรวะ เซต้านะใช่แหละ โอเคอย่าไปแคร์ ทำตามที่เขาบอกวันสุดท้ายของเรา อย่าได้แคร์ทิ้งเต็มที่นะโอเค อัลฟา อัลฟา เออเลื่อนรัวๆเลยเดลต้าเดลต้า ทำตามที่เขาสั่ง ไม่รู้เมื่อกี้นะโอเค เดลต้าเนาะเอ้า What the fuck เวลาไปด้วยไปเรื่อยเลย อันนี้ beta ปะ เออ โอเค49ทิ้งเนี่ย8อันที่ทิ้งไปถูกต้องเนาะเออเลย10ครั้งพอทิ้ง8ครั้ง ติดหนี้10เมื่อกี้ด้วย ฮะถูกไปแล้วเมื่อกี้ทำไป ตังค์ไม่พอต้องทำพออยู่ถ้าจ่ายค่าเช่าได้แต่ไม่มีตังค์ค่าอาหารผมว่า GG GG แล้ว ไงต่อเนี่ย ทิ้งไปแล้วแล้วมีผลอะไรบ้างโซมะต้องจ่ายเนาะ นี่ไงจ่ายค่าเช่าวันนี้จ่ายได้แล้วแต่อาหารอ๋ออุ้ย โอ้ โอ้คำเตือน โดนแฮ็กแล้ว นี่แหละนะเทม อะไรล่ะครับเนี่ย ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะเดี๋ยวช่วยพวกเราก็จะกลับเดิมได้แล้วไง หา พวกเราทำการส่งเงิน 1,000 ให้คุณได้ 1,000 เนี่ยเงินฟรีเนาะโอเคขอบคุณครับ ทำได้ก็ทำไปเลยนะอ๋อโอเคเราช่วยเหลือ แฮกเกอร์ไม่ก็ช่วยเหลือคนจากองค์กรนอกอาจจะได้ตังค์ฟรีแต่เขาด้วยโอเคช่วยเหลือเราด้วย <laughs> ชั่วร้ายไม่ต้องเอาเงินจากที่นี่ก็ได้นะโอเคขอบคุณครับ แต่ทีนี้ต้นไปคงยากกว่าเดิมสำหรับนายเนาะ เดี๋ยวพวกเราจะจัดการสู้กลับไปได้เลยลาก่อนขอให้โชคดีนะ ว้าวอุ้ย โอเคเปิดโลก error สแกนใหม่หา user สแกน data สแกน ข้อมูลไฟล์ชั่วคราว error เกิดจาก ไม่ทราบใครกันแน่เนาะโอเคอ๋อคน นั่นแหละแฮกเกอร์ภายในเนาะโอเค review ข้อมูลใหม่ <laughs> ตังฟรีเนาะโอเคแจ้งข่าวสักเรียบร้อยก็จบแล้วแล้วก็กลับมาใหม่เนาะโอเคไปนอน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  จบแล้วว่าไป game นี้ <laughs> เอาค่า ไปนอนสิเหรอ เร็วจังวะ คอมพิวเตอร์เหรอฮะคอมพิวเตอร์ไว้ performance review oh my god ดูผลงาน เดือนที่แล้วใช่ไหมผมว่า ยินด้วยนะพนักงาน คุณเสร็จภารกิจที่จีโนมแล้วเรียบร้อยแล้วแก ผลงานเป็นไงบ้างดูสิ โอเคความยากแบบ 4% เพราะว่าเราลดตอนท้ายเยอะไปเนอะโอเคเพราะว่าตั้งใจเนาะผมด้วย ไปสวยนะ นี่ก็ตาม <laughs> รูปรัวๆนี่ คุณไม่ทำการทิ้งตัวอย่าง8อันโดยที่พวกเราไม่ขอกันด้วยซ้ำเลยอ่ะ ผิดพลาดมันก็จริงนะแต่ไม่ต้องสงสัยอ่ะสงสัยเราเว้ย ขอสังเกตการดูนายต่อไปแล้วกันนะ ฉันค้นในห้องนายดู inbox ดูคอมพิวเตอร์ล็อกหมดแล้วด้วย นายไม่ได้รายงานเรื่องนี้ด้วยซ้ำเลยนะ แปลกๆมากเลยด้วยอ่ะ นายรับเงินจากคนอื่นมาใช่ไหมเนี่ย ringo จะไม่ดีพอหรอ ไม่ดีพอแก แต่ก็ไม่มีของห้อยน่าสงสัยในห้องนายนะ และคุณแก ก็ครั้งนี้คงไม่ได้กลับไปที่ห้อง storage นะแกเทมเอ๋ย ภารกิจต่อไปของนายนั้นเป็นถาวรนะ ที่ sanitation อะลาก่อนแล้วจดจำไว้นะ ทำงานเต็มที่ What the fuck ยังไงนะ ที่ใหม่เหรอ <laughs> โลกลง สาวดักโอ what เกิดอะไรขึ้น ผมต้องลองทำงานที่นี่ครับผม ช่วยด้วย และคุณลองให้ผมอยู่ที่นี่ อันนี้ก็คือ prologue เนอะโอเค <laughs> ทำได้ดีมากเลยพนักงานเอ๋ย คุณอาจต้องลงทะเบียนใหม่นะ แต่เดี๋ยวอินเดียจะตามหาคุณและเปลี่ยนมันไปให้เกิดขึ้นแน่ๆนะ ก็เป็นมันจะเกิดขึ้นในไม่ช้านะเดี๋ยวพร้อมด่านต่อไปนะ Corponation The Sorting Process โอเคครับผมนี่ก็เป็นคร่าวๆการเล่น prologue ของเกมนี้เนอะโอเค น่าสนใจอยู่นะเกม แต่ว่าตัวเต็มไม่รู้จะเล่นไหมนะผมและคุณทำให้ผมอยากเล่นเฉยๆใน demo นะโอเคด้วย ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย